Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแจกไอดีบ้านในเกมซากุระทั้งหมด 5 หลังเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่บอกนะคะ เดี๋ยวแบบนึงนะเดี๋ยวกดเข้าไปที่ กดไม่ต้องกดตามลูกศรเลย ไม่ต้องกดตามลูกศรนะคะ กดผิดทุกคนกดถูกแล้ว เราก็จะมากดเลยนะคะ ตรงไอดีอันนี้ แม่บอกได้เลย
891
8 9 1
616
6 1 6
916
9 1 6
492
4 9 2
40
4 0ค่ะแล้วก็จะไปกดเลยนะคะ ก็กดตัวโอเคไปเลย นี่เป็นได้มาเราได้มาจากช่องนี้นะคะ ตรงที่ขึ้นรูปตรงที่ขึ้นรูปไว้เลยนะคะ ทุกคน อยู่ใกล้มากเวอร์ ไม่ต้อง teleport เลยนะคะเราก็จะพาไปชมกันเลยค่ะโอ้โหเดินยากมาก เลยทุกคนสวยอ่ะเฮ้ยดูดิ มีความอลังการมากเลยทุกคนดูดิ สวยอ่ะเหมือนเป็นบ้านแบบว่าเป็นบ้านคนแคระทั้งเจ็ดหรือเปล่า น่ารักมากคือว่าพี่ก็ชอบเราก็ชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็แต่งตัวไม่เข้าคอนเซ็ปต์ ก็จะมีแค่นี้หรอ แค่นี้หรอ น่าจะใช่นะ อ๋อทุกคนมีแค่นี้ แต่ว่าในรีวิว เราได้มาจากช่องที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอเลยนะคะ ดูดิทุกคนมีความแบบน่ารักอลังการงานสร้างมากเลยอะ เจ้าของช่องน่าจะสร้างเองนะทุกคน น่าต่อไปแล้วก็ไปไอดีกันต่อไปกันเลยค่ะ แม่ ไอดีต่อไป
481
อะไรนะ
481
481
651
651
923
923
378
378
87
87จะมี นี่เราได้คอนเสิร์ตข้าวเหนียวมะม่วง เจ้าของคนเราก็อันเราได้มาจากช่องเดิมนะคะ นี่ โอ้โหทีละพอมาตรงนี้ก็ไปเลยเหรอคะ ของเขาสร้างเมื่อปี2016แน่ๆเลยทุกคนไม่2565แน่เลยทุกคน65นะ หุ้ยสวยอ่ะมีความแบบว่าอลังการมาก ดูดิ โอ้สวยมากเลยอ่ะ คือเอาไปทำละครได้เลยปะ ไปทำละครเนี่ยแบบว่าพระเอกแบบว่าเจอกันนางเอกกันด้วยว่า เฮ้ย ก็มาดูบนเวทีกัน เวทีก็สวยนะ ทุกคนดูดิมีคนคอยคุมอยู่ข้างบนด้วยข้าวเหนียวมะม่วงอันไหน อันนี้เหรอ นี่ก็ประมาณนี้เลย นี่สวยอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็ได้ feel แบบว่าคอนเสิร์ต Blackpink in the area ไอเดียยังอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน ต่อไปไปไอดีต่อไปเลยแม่ไอดีต่อไป แม่ ไอดีต่อไป
901
ไอดีที่3นะ901
643
643
701
701
973
973
10
10ค่ะทุกคนไอดีนี้ก็ มันจะตัวใหญ่เลยนะทุกคนดูสิน่าจะเป็นคนอื่นสร้างนะคะ ก็ช่องเดิมเราได้มาจากช่องเดิมเดิมนะคะ รอสักครู่ เราจะไม่เก็บเอาไว้เอ้ยเป็นบ้านชานมไข่มุกค่ะทุกคน เวอร์วังมากแม่ เป็นบ้านชานมไข่มุก นะคะเป็นชานมนะคะ พี่ก็ชอบกินน้ำชานมไข่มุกอะ แล้วนะคนน่าจะมันค้างหรือเปล่าเนี่ยไม่ค้างไม่ค้าง เป็นสไตล์สีดำค่ะ สไตล์ยุโรปไปเลยอะทุกคนดูดิ อะไรอะ เฮ้ยคนสร้างสวยมากนะ ดูสิทุกคน มันเป็นแบบว่าสไตล์แบบว่าบ้านอบอุ่นอบอุ่นอะ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยสวยมากทุกคนแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าวงกลมบนวงรีใช่ปะไม่ใช่ นั่นวงกลมแล้ว ดิ นี่คนสร้างมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยทุกคนจะพาไปดูบนยอดนะคะ บนยอดจะมีหลอดด้วย มีหลอดอะไรเข้าไปในหลอดได้ด้วย ทุกคน เราเข้าไปในหลอดได้ นี่ BY ด้วยนะมี BY ด้วยนะทุกคน ก็อันนี้น่าจะเป็นชื่อเจ้าของช่องหรือเปล่า ตรงนี้นะคะแป๊บหนึ่ง เราหาท่านี้ก่อน ชื่อเจ้าของห้องอาจจะประมาณตามนี้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะน่าจะเป็นชื่อช่องของเขานะ ใช่หรือเปล่า ก็ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะไปไอดีต่อไปแม่ ไอดีต่อไปเลย
281
อะไรนะ
281
281
650
650
688
688
723
723
48
48ไม่จัง นี่ก็ตามช่องนี้เลยก็ดูใช้พักดูนะคะ ตรงนี้แหละถ้าใครตามไม่ทันก็หยุดหน้าจอแล้วแคปเอาไว้ได้นะอันนี้เป็นชานมเย็นไข่มุกนะคะชานมเย็นไข่มุกเนาะ น่ารักค่ะนี่อันนี้น่ารักมากๆจะ ทะลุพิภพเหรอ ทะลุพิภพเหรอ อ๋อ เป็นด่านออบบี้ทุกคน ได้ ใช่ลงมาได้ แต่รู้ว่าแต่มันเป็นด่านคล้ายๆกับออบบี้นะคะทุกคนความจริงเรากระโดดรอบเดียวมันก็ไปถึงฝั่งได้แล้วปะ ดูดิ เนี่ยกระโดดแค่เนี้ย เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะพาบินขึ้นไปบนข้างบนนะคะ มันน่ารักมากเลยทุกคนคนสร้างนี่คงจะตั้งใจนะคะ นี่ถึงยอดแล้วทุกคนมันสูงมากๆอ่ะถ้าใครอยากจะเล่นก็ตาม ID เลยนะคะวิ่งเขาสร้างชานมไข่มุกได้เหมือนมากๆ ก็สวยมากค่ะสวย แม่มี ID ต่อไปปะ แม่
หืม
มี ID อีกไหม
ไม่มีแล้วมีแค่สี่อันนี้
ใช่หรอ ทั้งหมดมีสี่ ID เท่านั้นนะคะ ไม่ถึงห้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย